กลับมาพบ กับ EP 6 ตอนจบ ในท้องเรื่อง ตามไปดู สำหรับคนชอบสารแหน่เรื่องนี้เหมาะมาก ไป ตามไอ้แห่ไป เดี๋ยวหาก่อนนะ <coughs> ต่อจากตอนที่แล้วเลย <coughs> จากตอนที่แล้ว เผลอแป๊บ แต่บางคนมันก็ไม่เข้าท่าเท่าไหร่จริงไหมหมอเหน่งล่อให้มันเล่าต่อจริงครับ อย่างลายจ่าแสวงนั่นไงไอ้แห่นึกได้รีบเหลียวซ้ายแลขวาพอไม่เห็นหน้าพรรคพวกคุณจ่าก็รีบเล่าต่อผมเห็นแกโม้ในวงเล่าว่าฉกาจฉกรรจ์ฟันได้คืนละ 2-3 แถมยังกลางวันมีรอบพิเศษซะอีกผมก็นึกว่าท่าจะจริงเพราะรูปร่างแกก็บึกบึนสมชายชาตรี พี่แต๋วเมียแกก็ขาวจั๊วะสงเนื้อนุ่มไข่ไปทุกส่วนสงสัยจะเล่นจิงโจ้โยสำเภากันอุตลุดจริงๆ บรรดานักฟังกลืนน้ำลายกันเอือกเอือกเพราะนึกภาพล่วงหน้าผมก็เลยตัดสินใจเสาะหาความจริงอภิโธเป็นยังไงวะหมอเหน่งรีบถามปาดน้ำลายที่ย้อยมุมปากแทบไม่ทัน ไม่เป็นสับปะรดหมาไม่แดกเลยนะสิครับไอ้แห่พูดพร้อมกับส่ายเศียรยิกยิกแกใหญ่แต่ตัวนะแต่ไอ้นั่นเล็กกระจิตเดียวแถมไม่ค่อยจะเต็มใจตื่นซะด้วยเมียแกต้องแปลงชาติเป็นพระอภัยมณีคว้าปี่เป่าโอ๊ยกว่าจะใช้งานได้แต่ละทีเมียแกแทบจะขากรรไกรเคล็ดผมเห็นอยู่คืนหนึ่ง ยังจำติดตาแกขยิกไปได้ครู่เดียวก็ป๋อแป๋ แหย่พับแหย่พับ เมียแกก็เด็ดเมียแกก็เด็ดจริงๆง้างตีนถีบโครมเดียว กลิ้งจากเตียงลุนๆเป็นขนุนร่วงเลย ผมหลบแทบไม่ทัน มันเกี่ยวอะไรกับมึงด้วยวะไอ้ทิด มองงงอ่ะอ้าวก็แกกลิ้งมาตรงข้างฝาที่ผมเจาะรูดูแกพอดีนะสิครับไอ้แห่ตอบอย่างภาคภูมิใจในวีรกรรมของมันคอกาแฟรวม พักก็พลอยสนุกไปด้วยกับพฤติกรรมตามไปดูของไอ้แห่เพราะมันจะเก็บมาเล่าให้ฟังไม่เคยขาด ไอ้แห่ก็เลยบ้าจี้ฮึกเหิมมีอะไรผิดหูผิดตาก็จะตามไปดูให้รู้แจ้งเห็นทุกที ค่ำคืนหนึ่ง มีหนังกลางแปลงมาตั้งจอฉายให้ดูฟรีที่ลานข้างวัดห่างจากตลาดไม่กี่ร้อยเมตร สร้างความคึกคักให้แก่ชาวบ้านเป็นอันมาก เวลามีงานกลางคืนนักเที่ยวลูกทุ่งจะออกจากไร่จากนามาชมมหรสพ แสงสีที่นานนับปีจะมีให้ดูฟรีๆ นักเที่ยวชาวตลาดก็ย่อมไม่นิ่งนอนใจออกเลาะหาอาหารตาอาหารใจเหมือนกัน ยิ่งพวกสาวๆล่ะกระดีกระดากันนัก ถือเป็นโอกาสดีจะได้แต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยงาม บ้างก็แอบนัดแนะกับไอ้หนุ่มว่าจะมาจ้ำจี้กันให้สมแก่ใจ อีกพวก ที่ชอบก็คือพวก หาบ ค้า <coughs> คนหาบเร่แผงลอย นั่นแหละ ประเภทอาหารกิน ง่ายเครื่องดื่มมีเป็นเทือกของกินของเล่นที่เด็กๆชอบก็หาบมาขายกันหนาตา แต่คนที่ไม่ค่อยชอบก็เห็นจะเป็นพวกตำรวจ ก็ต้องคอยระแวดระวังเหตุร้ายลัก ชิงวิ่งทรัพย์และจับนมซึ่งมีให้แห่จอมสอดรู้สอดเห็นประจำอำเภอ ก็ย่อมต้องไป อวดรูปร่างผอมชะลูดตูดปอดของมันเป็นธรรมดา ตั้งแต่ค่ำๆแล้ว มั่งนั่งละเลียดหงทองอยู่กับกลุ่มหมอเหน่งทิดหม่องเฒ่าเจ๋ง ส่วนลุงฉุยมาร่วมวงไม่ได้เพราะว่าค่ำคืนนี้กิจการแจวเรือข้ามฟากคลองของแกรุ่งเรืองมาก ยืนโยกแจว กันจนเอวเคล็ดเอวคลอนแน่ๆ แต่ก็รับทรัพย์อือซ่าเพราะเรียกเก็บหัวละ2 สลึงรวด เด็กสูงเกินเอวผู้ใหญ่คิดสลึงเดียว ให้ข้ามฟรีเฉพาะเด็กที่อยู่ในท้องเท่านั้น ประมาณ3 ทุ่ม หนังกลางแปลงก็เริ่มฉาย แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังคงนั่งฉะเหล้าเคล้ากับแกล้มอยู่ตามแผงลอย ที่จุดตะเกียงเจ้าพายุสว่างโล่โม้กันเป็นที่ครื้นเครง ในแผงลอยที่กลุ่มไอ้แห่นั่งกันอยู่นั้น ถัดออกไปมีโต๊ะหนึ่งแวดล้อมด้วยชายฉกรรจ์หน้าตาเข้มๆ 3-4 คน กำลังฟาดยาดองกันอย่างครื้นเครงทั้งหมดอายุไล่เลี่ยกันในราว 23-24 ปี แต่งตัวทันสมัยแต่ก็อีเดียดไปทางลูกทุ่ง บันดลนั้นไอ้แห่ก็ตาสว่างโพลงเมื่อเห็นสาวน้อยคนหนึ่งเดินอ้อนแอ้นเข้ามานั่งร่วมโต๊ะด้วยกับพวกหนุ่มนั้น จากการสังเกตของมันทำให้ลงความเห็นได้ว่าอีสาวลูกทุ่งนุ่งผ้าซิ่นสีเขียวคนนั้นต้องเป็นแฟนกับไอ้หนุ่มที่สวมเสื้อเชิ้ตหลวมๆสีฟ้าเป็นแน่แท้ เพราะเห็นนั่งคุยกันกระหนุงกระหนิงชะไม้ชายตาให้กันอย่างสุดแสนเสน่หา แล้วก็จริงดังคาด อีกครู่ต่อมาไอ้หนุ่มคนนั้นก็พาสาวน้อยลุกออกจากวง เดินลับหายไปทางสุมทุมพุ่มไม้เท่านั้นยังไม่พอ หนุ่มอีก 2-3 คนที่เหลือก็เร่งรีบกินเหล้ากินกับอย่างรีบร้อน แล้วเรียกเจ้าของร้านมาคิดเงินทันที ซุบซุบซิบซิบกัน อีกไม่กี่ประโยคทั้งหมดก็หัวเราะกันคิกคิกก่อนจะเกาะกลุ่มกันเดินไปทางสุมทุมพุ่มไม้ที่เพื่อนพาอีสาวล่วงหน้าไปก่อน เลือดพล่านขึ้นมาทันทีไอ้แห่ทนเฉยไม่ได้เสียแล้ว มันกระสับกระส่ายอยู่ครู่หนึ่งแล้วขอตัวคณะพรรคพวกว่าจะไปเกลี่หา พรรคพวกหน่อยทุกคนก็โอเคพอรู้สันดานเสือกๆของมันดีอยู่แล้วต้องตามไปดูไอ้แห่บอกกับตัวเองและก็สะกดรอยตามหนุ่มกลุ่มนั้นไปด้วยจิตใจที่เต้นระทึกในใจของไอ้แห่เริ่มคิดถึงความไม่ชอบมาพากลของหนุ่มพวกนั้นเพราะ <coughs> เหมือนกับจะแอบย่องไปทำไม่ดีมีร้ายอะไรกันสักอย่างหนึ่ง คิดได้อย่างนั้นจิตใจก็ยิ่งอยากรู้อยากเห็นทวีคูณพยายามติดตามไปทุกฝีก้าวไม่ให้คลาดสายตาปรากฏว่าไอ้หนุ่มหน้าเข้มสองสามคนนั้น ได้เมียงมองจ้องสังเกตอยู่ หลังละเมาะไม้ไอ้แห่ก็อ้อมไปอีกทางหนึ่งเพราะอยากรู้ว่าคนกลุ่มนั้นแอบมองอะไรอยู่ พลันไอ้แห่ก็สะดุ้งโหยง ตาแทบพลักออกมานอกเบ้าเพราะที่ลานดินหลังป่าย่อมๆนั่นเองภาพไอ้หนุ่มกับอีสาวที่เดินล่วงหน้ากันมาก่อนกำลังเล่นโยกเยกกันอย่างถึงพริกถึงขิงเลยเชียวละ อีสาวก็ใจเด็ดมาก เสื้อแสงถอดออกหมด แล้วเอาหนุนหัวไว้ส่วนผ้าซิ่นสีเขียวๆนั้นเอาปูนอนสบายอาซาไอ้แห่จ้องเขม็งดูลีลาที่คล่องแคล่วของไอ้หนุ่มที่ลัวเอวยุบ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 ใส่อีสาวเห็นแล้วหัวใจก็เต้นตูมตูมตูมกล้ามเนื้อส่วนอื่นก็พลอยตูมขึ้นมาด้วย จนมันอดรนทนไม่ไหว ต้องปลดตะขอกางเกงแล้วรูดซิปเปิดประตูให้นกน้อยได้สูดดมกลิ่นไอเสรีภาพแม่ อีสาวก็แสนจะซ่าส่งเสียงครางกระซีดกระซาดแขนขาก็สะบัดกวัดไกวจนไอ้แห่แทบตาลายอารมณ์หนุ่มแล่นพล่านไปทั่วสรรพ กายจนต้องเผลอตัวสัมผัสตัวเอง ด้วยอย่างวาบหวามสักครู่หนึ่งทั้งสองหนุ่มสาวก็กอด <coughs> กันอย่างสงบนิ่งอีสาวนอนแผ่หลาหายใจรวยรินคล้ายกับเคลิ้มหลับด้วยความเหนื่อยอ่อนที่บรมสุขส่วนไอ้หนุ่มก็พลิกตัวออกมานอนอยู่ข้างๆหายใจ ซี่โครงบานพเยือบพยาบทันใดนั้นไอ้แห่ก็สะดุ้งเฮือกเมื่อมองไปเห็นไอ้หนุ่มกลุ่มที่ตามมานั้นย่องเข้ามาใกล้แล้วคนแรกก็ถอดกางเกงออก วางกับพื้นดินค่อยๆคลานเข่าเข้าสู่หว่างขาของหญิงสาวแล้วทำพิธีฝังเข็ม รักษาโรคขี้เซาอย่างแช่มช้าไม่นานนักก็ค่อยๆโยงตัวขึ้นมาแล้วคลานถอยหลังออกไปโดยไม่ลืมคว้ากางเกงไปด้วยไอ้แห่หลับตาปีอย่างสยดสยองเมื่อเห็นไอ้หนุ่มคนที่สองยืนถือกางเกงรอคิวอยู่ มันนึกในใจว่าหนังสดเรื่องนี้คงยาวแน่ เพราะมีพระเอกยังไม่ได้ออกโรงอีกตั้งสองคน และยังไม่รู้ว่าพระเอกเก่าจะหวนกลับมาแสดงรอบสองอีกหรือเปล่า ถ้าหายเหนื่อยแล้ว พอคนที่รอคิวอยู่คลานเข่าเข้ามาสวมรอยตามฟอร์ม เดิมด้วยลีลาสโลโมชั่นเท่านั้นไอ้แห่ก็เต็มฟัด เหมือนกันเพราะเนื้อตัวเกร็ง <coughs> แทบ ลมซะแล้วมันจัดแจงถอดกางเกงตัวเองออก อุ้มไว้อีกมือหนึ่งก็ช่วยตัวเองตามจังหวะที่เห็นเบื้องหน้า ว้าย อีสาวแหกปากร้องลั่นเมื่อรู้สึกตัว ทั้งผลักทั้งถีบไอ้คนที่อยู่บนตัวอย่างอุตลุดช่วยด้วยช่วยด้วยทั้งหมดเผ่นจ้าละวัน เผ่นจ้าละวันเพราะเสียงแผดร้องก้องทุ่งของอีสาวแม้แต่ไอ้คนที่ถูกถีบลงจากอกก็ฉวยกางเกง <coughs> วิ่งอ้าวเข้าไปในป่าละเมาะที่ทึบ ไอ้แห่ตกใจหงายท้องแล้วรีบลนลานนุ่งกางเกงเจ้ากรรมจริงๆดันยัด ขาเข้าไปอัดแน่นปึ้งอยู่ในข้างเดียวกันจนล้มตึ้งลงไปอีกเสียงคนวิ่งกันตึกตักตึกตักเข้ามาตามเสียงร้องของหญิงสาวที่กำลังลนลานนุ่งผ้าซิ่นอยู่ไฟฉายสว่างจ้าส่องกราดมาเจอไอ้แห่พอดีเหมือนผี จับมือส่องนั่นเว้ยใช่แล้วไอ้คนที่ปล้ำข่มขืนผู้หญิงเร็วล้อมจับ ไว้ เลยมันกำลังนุ่งผ้าเสียงห้าวๆของใครไม่รู้ดังก้องหูไอ้แห่อย่างงี้ไม่มีทางหลุดเลยฮะคาหนังคาเขาไอ้แห่แขนขาอ่อนไปหมดล้มพละ ลงนั่งทั้งๆที่กางเกงยังนุ่งได้ครึ่งเดียวกุญแจมือของจ่าตำรวจที่มารักษาการสวมชับเข้าให้ผมเปล่านะครับผมเปล่าทำผมมาดูเท่านั้นเองไอ้แห่พูดเสียงสั่นลิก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 ฮะอย่าปักแข็งจ่าตะคอกแวด แค่ดูทำไมถึงต้องแก้ผ้าด้วยล่ะก็ผมไอ้แห่ออมแอมออมแอมไปโรงพักไม่ต้องปฏิเสธหรอกจ่ากระตุกแขนอ้าวนุ่งกางเกงซะให้เรียบร้อยก่อนไอ้แห่พูดอะไรไม่ออก ไอ้ ได้แต่งกงกเงินเงินนุ่งกางเกงท่ามกลางแสงไฟฉายสว่างจ้านั่นไง <laughs> ฮ่าจ่าหัวเราะลั่นยังจะปากแข็งอีกว่าไม่ได้ทำอะไรแล้วนั่นคราบอะไรวะเปียกกางเกงเป็นหย่อมๆเลยอ้าวเดินหน้า อีหนูนั่นด้วย ไอ้แห่เดินก้มหน้าอายแสนอายเพราะต้องเดินฝ่า ฝูงชาวบ้านนับร้อยๆที่เลิกดูหนังกันแล้วไม่นึกเลยว่าความอยาก <coughs> จะมันให้เต็มไม้เต็มมือถึงกับลงทุนถอดกางเกงมันจะทำพิษ จนแสบทรวงอย่างนี้หลักฐานชัดจับได้ทันควันอย่างนี้กูว่าติดคุกหัวโตแน่ หนุ่มลูกทุ่งคนหนึ่งเปรยออกมาดังๆ คงลากคอไปขังแง่แง่ตามไปดูอีกคนหนึ่งร้องบอกพรรคพวกแล้วก็ย่ำเท้ากัน ตามไปเป็นพรวน บทสรุปของคนตามไปดูเรื่องนี้ซวย ฮ่าฮ่าฮ่า จบบริบูรณ์